ที่แห่งนี้ยังมีความรักอยู่ คอยรับรู้ให้เธอได้เข้าใจ มัน มานั่งทำอะไร อยู่ตรงมุม ของหัวใจ ที่เธอไม่เคยรู้เลย
ร้องไห้
แล้วไอ้นี่มันทำอะไรอยู่ มันถือกล้องแล้วถ่ายไปเรื่อยเลย
เมาชิบหายเลย
มัน เมาเรือ เมาคลื่นมากกว่าเมาเบียร์
นี่คือการเคลื่อนที่
เมื่อคืนแม่งหลับ3 ชั่วโมงอะนอนตี 3ตื่น6 โมงตื่น
ทำตื่น
มาทำก็อดซิลล่าอะไรมึง
แล้วก็ออกจากกรุงเทพมาตอนประมาณ8 โมง
Yes พร้อมกับความเหงาและว่างเปล่าโดดเดี่ยวแอนเดียวดาย
แล้ว ก็มาถึง เกาะล้านแห่งนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อ
ทหารเรือ
เกาะอางาชิมะประเทศญี่ปุ่นเพราะเราจะมาล่าผีกัน
นานเกินจะทนไหว ญี่ปุ่นอะไร
พี่เป็นทหารเรือแต่พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
เนาะ
ตกน้ำตายจนปลดประจำการ
จากปากช่องมาดิ
จากปากช่องมาที่ลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
แต่แต่แต่
ก่อนเคยรักพอละมันจะยาว ตอนเย็นแล้ว ก่อนที่เพื่อนเราจะ ใช้ชีวิตโสดอยู่อย่างเงาเงาอยู่กับความเดียวดาย
มึงอย่าตอกย้ำได้ไหม
อ๋อ
มึงอย่าตอกย้ำชัยชนะ
ก่อนที่จะรู้
กูโดดน้ำแม่ง
ยิ่งรู้ยิ่งไม่เข้าใจ
มึงรู้ไหมว่ากูกล้าโดดจริงอ่ะกูจะโดดจริงนะเว้ย
อย่าโดนเลยอ่ะ
กูสงสารปาก
นี่ครับเกาะล้านเกาะนี้ ที่หาดแสม เดินมาครับฝนตก พาตัวเองมาตั้งไกล มาเพื่อจะร้องไ
ไม่กลับไม่ได้เหรอวะ
ลาออกจากงานจบ
ห้
ยากอะไร
ฮะ
มันต้องกลับว่ะ พยายามละพยายามทุกวิถีทาง
แล้วคืนนี้กูจะกินข้าวเหล้ากับใครวะ
กินกับน้ำตา
มึงอยู่กับมันไปหนุ่ม
กูจะเดินทางไปปากช่อง กับมันแน่ๆเลย
อยู่กับมันนะ อยู่กับมัน
แต่กูไม่เข้ากรุงเทพนะ
จากปากช่องมา เห็นไหม เขา
กูไม่ได้เข้ากรุงเทพนะ
ใครก็ทิ้งกู
เห็นไหม
ชีวิตกูมัน
ไปหาแล้ว
สันโดษ
คนเดียวไม่เหงาเท่า3 คนอีกละ
เดียวดาย
เอาตามนี้ก่อนละกัน ก่อนที่จะกลับกรุงเทพไปพบกับ การขึ้นเวรขึ้นกรรมกันอีก
มึงลาออกไปอยู่เวรเปเพื่อน
กว่าจะสิ้นเดือน
ลาออกเถอะอยู่เวรเป
เบนเปคืออะไรวะ
ชั่วโมงละเท่าไหร่วะ
ชั่วโมงละหลายร้อยอยู่
เราเถอะ
เป็นอะไรมันก็บ่นกันทุกวันอ่ะบ่นกันทุกอย่างอ่ะ อดทนไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ไหว เจอกันใหม่ โอกาสหน้า สำหรับวันนี้เทเลทับบี้หมดเวลา ลาก่อน บ๊ายบาย